ตอนนี้นะครับ บรรยากาศที่สถานีศาลายานะครับ ขบวนสินค้านะครับ ขบวนที่ 722 กำลังจะผ่าน สถานีศาลายา นี่นะครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นนะครับ ถนนสายศาลายา ทะลุบางเลนได้นะครับ ถนนเส้นนี้ ที่เครื่องกั้นอัตโนมัติกั้นอยู่ วันนี้ทำกระบวนโดย GEA นะครับ มิกกี้เมาส์ นะครับขบวน สินค้าที่ 722 ต้นทาง ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ปลายทางชุมทาง บางซื่อนะครับ กำลังจะผ่านศาลายาแล้วนะครับ นี่นะครับมิกกี้เมาส์มีหูด้วยนะครับ นี่นะฮะ ทำขบวนโดย GEA 4532 กำลังจะผ่านศาลายานะครับ มีผคลนะครับ ปีนลงจากหัวรถจักรลงมาหนึ่งท่าน ล้อรถไฟนี้ใหญ่มากๆเลยนะ ต้องรับน้ำหนัก สินค้าให้ได้ด้วยนะฮะ เห็นข้างหน้าแวบๆนะฮะ น่าจะเป็น ขบวน รถไฟชานเมือง 355 หรือเปล่านะ ตอนนี้ ขบวน 722 ผ่านศาลายาไปแล้วนะครับ เป็นรถสินค้านะครับ จากชุมทางหาดใหญ่ ถึงชุมทาง บางซื่อนะครับ